สวัสดีตีห้า อากาศกลับมาหนาวอยู่ที่สิบแปดองศานะคะวันนี้ อืม ต้นนี้เปลือกแข็งฮะ ขีเส้นหนามาก แสดงว่ายางเปอร์เซ็นต์ดี ตัวนี้ไม่ได้สูตรเปลือก ยางยังออกดีอยู่จ้าขนาด ใบยางร่น เริ่มร่นแบบใกล้สิเบิดละ เพราะว่า อากาศมันยังหนาว ยางก็ยังพอได้อยู่จ้ะช่วงนี้ ถ้าใบยางร่นเบิดก็สิได้เซากรีดแล้ว พักไว้ พักให้เขาสร้างใบก่อน ช่วงนี้ราคาขยับขึ้น แต่ว่าหลายคนก็คงจะปิดหน้ายางไปแล้ว แต่ว่าทางกันทรลักษ์นี่ มัน ใบร่วงช้ากว่าทางอื่นอยู่จ้ะ ก็สิได้ปิดรุ่นหมู่อยู่ ยังไหลดี มีดคมมันก็กรีดม่วนเนาะ กรีดยางก็ บ่เบื่อบ่เมื่อย ถ้ามีดคม ถ้ามีดบ่คมติ ทั้งเมื่อยทั้งขี้คร้าน ช่วงนี้ ใบยางเยอะมาก ยางเปอร์เซ็นต์ดีนะคะ ช่วงนี้น้ำเลี้ยงไม่มีเลย บางคนเพิ่นว่าลอกลอกขีเส้นมันช้า มันก็ช้าอยู่ค่ะ แต่ว่า มันก็บ่ได้ลอกทุกต้นเนาะ ต้นใดขีเส้นหนาก็ต้องลอก มันเหนียว บางต้นใดที่มันขีดเส้นบ่หนาก็บ่ลอกค่ะ ถ้ารู้ว่ามันช้าเราก็ย่างไวไวเอา อย่าไปซีเรียสนะคะ รู้ว่าช้าก็ย่างเร็วเร็ว มันก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ เราสะดวกยังไงก็ทำแบบนั้นแหละ จบคลิปแล้วค่ะ